แล้วฉันอะเอาชุดสีชมพู นี่ฉันหยิบมาแล้ว เอ้าฉันชอบสีชมพูนี่ เอามาเดี๋ยวนี้นะ ก็ฉันชอบนี่นะ ไม่ได้ชุดเนี้ยไม่เห็นสวยเลยแหวะเธออะเอามาเอาชุดนั้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ก็มันสวยนี่ ไม่ได้ เอามา เอ้ย ไม่ได้นะ ไม่ได้ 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 ฉันเลือกมาแล้วก็ต้องให้ฉันเข้าใจไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ก็บอกว่าไม่ได้ไง ถ้าไม่ได้ก็ต้องเอามา ไม่ได้ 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 ไม่ได้
ให้เขาไปเถอะ
ไม่ได้ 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 ก็ฉันชอบชุดนี้ แต่ฉันก็ชอบเหมือนกันนะ เอามา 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 เอา
แย่งกันใหญ่ว่างั้น
เอ๊ะ ฉันเอาได้แล้ว